สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็จะพาไปชมต้นงาช้างค่ะเพื่อนๆ ไปอัปเดตค่ะว่าเขาโตขนาดไหนแล้ว เขากำลังจะบานหรือยังค่ะเพื่อนๆไปชมกันเลยค่ะ พามาอัปเดตค่ะเพื่อนๆ อัปเดตต้น ดอกงาช้างค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ จะบานแล้วค่ะเพื่อนๆเย็นนี้คงบานค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ นี่ดอกอีกดอกหนึ่งอยู่ข้างในค่ะเพื่อนๆ ก็สวยงามเช่นเดียวกันค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ดอกงาช้าง เริ่มจะบานแล้วค่ะ สวยงามเลยค่ะเพื่อนๆ แล้วรอดูช่วงเย็นนะคะ รอตอนเย็นๆค่ะเพื่อนๆ จะเห็นดอกบานของเขาค่ะ เดี๋ยวตอนเย็นจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงนะคะ เราดู ช่วงกลางวันก่อนค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตอนกลางคืนค่ะ ไปชมกันตอนกลางคืนเลยค่ะ ดูดอกจูมแล้วมาดูดอกบานกันบ้างนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ดอกบานสวยงามเลยค่ะเพื่อนๆ ดอกงาช้างบานช่วงเย็นค่ะเพื่อนๆ บานช่วงเย็นสวยงามมากเลยค่ะ นี่ค่ะ ดอก อีกช่อหนึ่ง ข้างในค่ะเพื่อนๆ ก็สวยไม่แพ้กันค่ะ นี่ค่ะ ช่อดอกเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เขาจะบานช่วงนี้แหละค่ะ ช่วง6 โมงเย็นค่ะเพื่อนๆ แล้วก็บานตอนกลางคืน อย่างเต็มที่เลยค่ะ แล้วส่งกลิ่นหอม สวยงามค่ะเพื่อนๆ ดอกบาน สวยค่ะ สีขาวสวยค่ะเพื่อนๆ เป็นช่อเป็นพวงเลยค่ะ เหมือนมาลัยค่ะเพื่อนๆ สวยงามมากเลยค่ะ นะคะที่เข้ามารับชมค่ะเพื่อนๆ ดอกงาช้างก็มีความสวยงามของเขาค่ะเพื่อนๆ และดอกของเขาก็มีกลิ่นหอมค่ะเพื่อนๆขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ